ช่างระบายสีรั้วฝีมือสมัครเล่นของดิฉันเอง มาดูผลงานเสร็จเรียบร้อยแล้วว่าจะเป็นยังไง นี่เลย ฝีมือดิฉันล้วนๆ ฝีมือแบบสมัครเล่น ฝีมือแบบจำเป็นไงคะ ช่างมาทาสีห้องลูกสาว เสร็จแล้วสีมันเหลือ เราก็เสียดายเราก็มาทดลองระบายสีรั้วบ้าน ผลที่ได้อย่างที่เห็น เป็นที่น่าพึงพอใจ ไม่น่าเชื่อว่าเราจะวาดได้ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้เรียนด้านศิลป์มา พูดง่ายๆก็คือหุ่นไม่ให้ใจรัก ชอบอ่ะ ชอบใส่แบบอิสระเสรีแบบนี้แหละ นึกได้อะไรก็ใส่ลงไปดอกไม้ ภูเขา ต้นไม้ ใบหญ้า มันก็เป็นอะไรที่เพลิดเพลินดี แล้วก็ได้เห็นความสามารถของเราอีกมุมหนึ่ง หลายคนในหมู่บ้านก็ถอดจอดรถถ่ายรูปกันบอกว่าเออสวยดีสวยดี มองแล้วเย็นตา ใครสนใจจะให้ไปวาดรั้วบ้านก็บอกมานะคะ ยินดีชอบ เห็นหลายคนชื่นชอบเราก็มีความสุข พอมีความสุขเราก็อยากจะใช้ความสามารถของเราลองดูซิว่าเออ เราจะทำได้ดีขนาดไหน อันนี้ครั้งแรกครั้งเดียว ครั้งต่อไปจะไปหารั้วใครอีกนะมาให้วาด ใครอยากจะให้ไปวาดก็บอกมาเด้อ <laughs> ยินดี ยินดีโชว์ฝีมือ แต่ไม่รับผลนะคะ ไม่รับประกันนะคะ
มาดูภาพระยะไกลกันพวกเรา อันนี้คือภาพระยะไกล หลายท่านบอกอยากเห็นภาพระยะไกล ลองดูนะคะ และมีอีกหลายๆท่านต้องการให้ป้าทำคลิปสอนวาด ได้เรื่องละ ข้างบ้านเขายอมเสียสละรั้วบ้าน เดี๋ยวป้าจะทำคลิปสอนให้ละเอียด ถ้าใครสนใจติดตามนะคะ รับรองว่าพอป้าวาดเสร็จ ทุกคนก็จะวาดได้ ป้าจะทำให้ละเอียดเลย จะสอนแบบละเอียดยิบเลยดูไปวาดไปรับรอง ยังไงยังไงทุกคนก็จะวาดได้ในสไตล์ของตัวเอง ป้าจะทำคลิปสอนให้ละเอียดละเอียดเลยนะคะ คอยดูคอยติดตาม เดี๋ยวจะสอนให้เป็นจนได้เลย ขอให้ใจรักก็พอ แล้วป้ามีเป็นแบบภาพแขวนเล็กๆ ป้าวาดไว้ถ้าใครสนใจก็ลองจิ้มที่ตะกร้าได้นะ ป้ามีเป็นบางช่วงบางตอนของภาพแขวน ลองดูนะคะ เดี๋ยวป้าจะทำสอนให้เป็นให้ได้เลย ใครที่สนใจเราจะสอนแบบไม่มีหลักการ เราจะสอนแบบไม่ใช่วิชาการ ถ้าแบบนั้นมันจะสอนยาก มันเรียนยาก เอาแบบสไตล์เราแบบง่ายๆ เดี๋ยวป้าจะสอนทำนะ ในเมื่อทุกคนอยากจะวาดเป็น ป้าจะทำคลิปสอน ป้าจะวาดกำแพงบ้านข้างๆบ้านนี่แหละ เขายอมเสียสละให้วาด เดี๋ยวป้าจะอัดคลิปวิธีการระบายสีวิธีการวาดแบบง่ายๆ รับรองว่าใครดูแล้วก็ทำเป็น เพราะว่าเราจะไม่สอนแบบที่เราเคยเรียนมาที่จะต้องมาลากเส้น ละเอียดละออโน่นนี่นั่น เดี๋ยวเราจะพากันละเลงเลย ไม่ได้แบบหนึ่งก็ต้องได้แบบหนึ่งจนได้แหละ ป้าจะทำคลิปสอนนะ รับรองว่าใครดูคลิปป้าจบ ป้าเชื่อว่าต้องวาดได้แน่ๆ เพราะว่าป้าจะสอนแบบทางลัดแบบเข้าใจง่ายๆ ลองดูนะทุกคนว่าใครจะเรียนได้ไวกว่ากัน ติดตามนะคะ